เรื่องเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาอย่างต่อเนื่องครับแต่เรื่องสุขภาพเรื่องสาธารณสุขก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่กระทบกับคนในประเทศไทยเหมือนกันครับในเฉพาะเรื่องของอ่าเรื่องของโควิดกับฝีดาษวานรฝีดาษลิงเนี่ยนะครับ
ครับ เออมองข้ามไม่ได้ อืม ครับผม
ล่าสุดนะครับท่านนายกหลังจากที่มันมีการประกาศว่าพบผู้ติดเชื้อนะครับเป็นรายที่สองในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ท่านนายกก็มีการฝากเตือนมานะครับโดยท่านโฆษกรัฐบาลนะครับคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดได้เปิดเผยว่านะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้รับทราบรายงานจากทางกระทรวงสาธารณสุขว่ายืนยันนะครับว่าไทยพบผู้ป่วยฝีดาษวานรรายที่สองในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ท่านนายกได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจัดทีมเจ้าหน้าที่ติดตามและคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยในพื้นที่พร้อมเตือนประชาชนอย่าตื่นตระหนกเกินไปนะครับแล้วก็ยังสามารถดำเนินชีวิตตามปกติแต่ว่าขอให้งดหรือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงโดยโดยเฉพาะนะฮะทั้งนี้ในส่วนของทั้งโรคโควิด
อืม ครับ
สิบเก้า โรคฝีดาษวานรเนี่ยสามารถป้องกันการติดเชื้อได้แต่โดยการโดยการดูแลตัวเองด้วยมาตรฐานมาตรฐานสุขอนามัยนะครับคุณธนกรยังกล่าวด้วยว่านะฮะกระทรวงสาธารณสุขยืนยันโรคฝีดาษวานรมีโอกาสติดเชื้อยากซึ่งสามารถติดได้จากการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่งหรือกับหรือการใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะฮะแล้วก็ผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถหายป่วยได้เองนะครับด้านกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ให้ข้อมูลว่าฝีดาษวานรน่ะก็เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับพบได้ในสัตว์หลายชนิดตระกูลฟันแทะเช่นกระต่ายกระรอกหนูและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ลิงโดยสามารถติดติดต่อได้จากสัตว์สู่คนผ่านการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่งตุ่มหนองของสัตว์ที่ติดเชื้อนะครับหรือสุกสัตว์ที่มีเชื้อกัดข่วนนะครับกินเนื้อสัตว์ที่มีเชื้อหรือปรุงสุกไม่เพียงพอและสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ผ่านการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับเช่นตุ่มหนองแผลสารคัดหลั่งซึ่งจะมีอาการป่วยประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์แล้วก็ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะหายจากโรคได้เองนะครับ
ครับผม
อ่าก็นี่คือเรื่องที่ท่านนายกสั่งไปนะครับ